สวัสดีค่ะนี่ลูกเน่าที่ต้นใหญ่แมวนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะเอากันเอาน้ำมันไว้นะคะ แล้วก็เอาเปลือกมันต้ม ตำน้ำยาไหลหมดไหลยุ่งแรงน้ำด้วยแต่ว่า มะนาวที่ต้นนะคะ น้ำมังโจ๊กเกอร์ อ่าด้วยก็ได้แกงกับล่อนแกง ไม่ต้องซื้อ อืมน้ำ เดี๋ยวแมวบีไปเลยนะคะน้ำมันดังโจ๊ก อืม อืมน้ำ อ่าด้วยเต็มกล่องนี่นะคะ ปาดก่อนในบีปักเดียว เดี๋ยวแม่จะเอาเปลือกมันไปต้มนะคะ ตำ ตำยาหลายยุ่งหลายหมดแรงหมดมาก โอเคตั้งหน่วยครับ เตี้ยหมด เอาไม่ได้ อันเดี๋ยวแม่จะเอาไปต้มนะคะ ยายแมวล้างเรียบร้อยแล้ว นี่น้ำลูกเน่านะคะแต่ยายแมวกั้นออกมา กับนี่กวด เอาน้ำมาแน่นอนว่า เอาแต่ กวดปิดกว้าก็ไม่โยลูกเน่าเหี่ยวแห้งแหล่งหน่อย มาปิดกว้านะคะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เนี่ยแมวใส่น้ำจมเปลือก ลูกเน่าพอดีนะคะ เดือดแล้วก็ยายแมวปักไอเย็นแล้วก็มากันเอาน้ำมัน ลองแล่แล้วหมดมาก
ไปไหนอ่ะแม่ ไปไหน
เอาเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะให้เดือดสัก สักพักก่อน เดี๋ยวเราก็มาแลกกันตอนนี้แมวกันน้ำนะคะ เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะเอามากรองนะคะ กรองเราน้ำใส่ขวด ไปชีดหมดหมดนิ่มมันหมัก ลองลองแลก เดี๋ยวยายแมวจะลองดูนะคะ กรองกับปลาเก้าอืม นูน้ำเข้มข้นนะคะ เขียดร่วงนะคะ คนแก๊กเลยนะคะเดี๋ยวยายแมวจะใส่กวดเอาไว้นะคะ ลองเลย ไม่ลองไม่โรยยายแมวชีดหมดมิ้นนี่พอนอนแล้วมันขึ้นปักเดียว เดี๋ยวยายแมวจะใส่กวดเอาไว้นะคะ น้ำเปลือกมะนาวนะคะ กันเรียบร้อยเลยไม่มีตะโกนตะเกนนะคะใส่แวว เดี๋ยวยังมาใส่ขวดนะคะ ใส่ขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวยังแม่ไว้ส้มน้ำนะคะ ฉีด ฉีดหมด ฉีดแมงฉีดนอนนะคะลองเลย อยากรู้ก็จัด